ความสามารถในการสูญเสียรายได้ของผมน่าจะ6 เดือน ใช้คำนี้คือหมายว่าถ้าเกิด6 เดือนแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นน่าจะจบแล้วอะไรเงี้ยดังนั้น6
อืม
เดือนนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเข้าเดือนแรกที่สูญเสียรายได้ผมต้องมีเงินสำรองไว้ประมาณ6 เดือน
ครับ
คำว่าเงินสำรองมาจากอะไรก็จะมาจากไอ้ตัวที่ต้องจ่ายเมื่อกี้ครับที่พี่อ้ำพูดเลยก็คือค่าใช้จ่ายคงที่ค่าใช้จ่ายผันแปรแล้วก็เรื่องการออมเงินเก็บเงินภาษี พวกนี้ผมก็ต้องแบ่งเก็บไว้ให้มีสะสมไว้ล่วงหน้า
อืม
ประมาณหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามต้องกระทบเงินส่วนนี้แปลว่าผมมองว่าการบริหารเงินหรืออะไรผมเริ่มมีปัญหา ผมก็จะต้องกลับมาเติมเงินก้อนเนี่ยให้มันมีอยู่6 เดือนไปเรื่อย
อืม
ๆแต่ว่าอันนี้ทำตัวอย่างไว้3 เดือนสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็เราไม่ได้นานขนาดนั้นอันนี้ต้องประมาณตัวเอง
ครับ ครับ
หรือบางคนถ้าแบบ กลัวความเสี่ยงมากๆหรือไม่มั่นใจมากๆปีนึงก็อาจจะได้ครับถ้าไหวนะเพราะว่าก็จะมีความรู้สึกว่าเก็บมากเกินไปหรือเปล่า คือแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับ
อืม
ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันอย่างตัวผมเองเนี่ยมันจะมีเรื่องของแบบค่าใช้จ่ายดูแลคุณพ่ออะไรเงี้ยครอบครัวครับก็จะมีก้อนนึงค่าเรียนลูกอะไรแบบเนี้ยพวกนี้มันจะเป็นก้อนที่สำหรับผมคือพลาดไม่ได้ผมก็จะเติมก้อนนี้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็จะค่อยมาเติมพวกรายจ่ายส่วนตัว ดังนั้นถ้าเดือนไหนรายได้ผมไม่สม่ำเสมอเพราะ FREELANCE มันมาไม่เท่ากันทุกเดือนอยู่แล้ว
ครับ
เดือนไหนที่มันน้อยหน่อยเนี่ยผมก็จะดึงส่วนนี้มาใช้แล้วผมก็จะพยายามใช้คำว่าอะไรดีถ้าดึงมาเมื่อไหร่ผมก็จะพยายามจำกัดค่าใช้จ่ายของตัวเองลงก็คือไอ้ส่วนที่ผันแปรผมจะลดลง
อืมอืม
จะบอกว่าเป็น FREELANCE ต้องมีความเรียกว่าอะไรดีอะ ความกังวลในชีวิตบ่อยๆ
อ่า
คือมันจะต้องคิดว่าเอ้ยแม่งเดี๋ยวไม่พอว่ะอะไรเงี้ยคือพอเราเป็นคนแบบเนี้ยเราจะระมัดระวังการใช้เงินมากขึ้นอันนี้เป็นนิสัยที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องสร้างนะคือก่อนหน้านี้
เออเออ ครับ
ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนผมไม่ค่อยคิดพวกนี้
ก็ใช้ไปแล้วก็คร่าวๆประมาณนี้อยู่แล้ว
เพราะ ว่าก็ทุกเดือนเรารู้แล้วว่าสิ้นเดือนมันจะเข้าใช่แต่แบบเป็น
ประมาณนี้อืม
FREELANCE เนี่ยเอาตรงๆเลยนี่เล่าแบบตรงๆเลยคือแบบบางเดือนเข้ามาเป็นแสนหลายแสน
ครับครับ
บางเดือนเข้ามาแบบหลักหมื่นต้นๆคือชีวิตคุณจะแบบถ้าคุณไม่เก็บเงินสำรองไว้ดีๆไม่ประมาณดีๆคุณจะชีวิตจะสวิงมากเลย
อืม ครับ
เดือนเป็นแสนคุณก็จะใช้ชีวิตแบบ
บางเดือนนี่ แฮปปี้ราชาเลย
อุ้ยเดือนนี้ใช้อะไรดีวะพอเดือนเป็นหมื่นคุณก็จะชิบหายขึ้นมาทันทีคุณจะเอาตายแล้ว
<chuckles>
ถ้าไม่มีเงินเก็บก็ลำบากดังนั้นประมาณตรงนี้ให้ดีกับ
เออ
อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้เห็นพี่อ้ำพูดแชร์เรื่องเก็บเงินจ่ายภาษี
ครับ
แล้วเงินไม่พอผมว่าอีกอันหนึ่งที่ต้องทำเลยคือลองเทียบกับภาษีที่เราเคยจ่ายในปีที่แล้วก็ได้ครับว่าเราต้องจ่ายเพิ่มประมาณเท่าไหร่
ครับ
อืม
ให้ตั้งก้อนนั้นเป็นก้อนสำรองว่าต้องเก็บไว้จ่ายภาษี
ครับ
แล้วถ้ามีก้อนนี้ถ้าเกิดจ่ายน้อยกว่าที่เราเคยจ่ายเราก็จะมีเงินเหลือเพิ่ม
อืม อืม
ครับ
แยกไว้เลยคือคิดว่าเก็บออมเงินแหละแล้วเงินก้อนนี้ก็ไม่รู้อะไรก็จ่ายภาษีถ้าไม่ต้องจ่ายหรือจ่ายน้อยก็เอาเงินไปใช้ต่ออะไรแบบนี้ครับครับผม
ครับ ครับ แล้วถ้าระหว่างปีล่ะคุณหนอมบางเดือนสมมติรายได้มันน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเยอะแล้วเราพอจะดึงตรงนี้มาใช้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเติมไปไหม
ได้ ดึงได้ครับแต่ว่าก็ต้องระวังพอทันทีที่ดึงเนี่ยต้องกลับมาถามตัวเองว่าไอ้ที่รายได้มันน้อย มันเกิดจากอะไรเช่นอ่ะอย่างตัวผมจะตอบได้ว่ามันจะมีช่วงเวลา season ที่รายได้น้อยกับรายได้เยอะ
อ่าเข้าใจ
ช่วงภาษีมันจะมีช่วง peak กับช่วงนิ่งๆไอ้ช่วงนิ่งๆเนี่ยเป็นช่วงเหมือนกับจำศีลผมต้องพยายามแบบกะว่าต้องใช้เงินประมาณเท่านี้นะ
ครับ อืม
fixed cost เท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ยครับแล้วก็ดึงมาใช้พอเดือนที่มันกลับมาผมก็ต้องกลับไปเติมให้มันเต็มก่อน
ครับ ครับ
แต่ผมจะไม่แบบไม่เขาเรียกอะไรดีไม่ทิ้งคือไม่ใช่แบบว่าก็แค่ก็ถ้าดึงมาใช้ก็ไม่กลับไปอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามต้องกลับไปเติมให้ได้
อืม
มาเติม
เพื่อจะรู้สึกปลอดภัย
ครับ อืมอืมอืม
ครับ
ก็คือแนะนำให้เป็นคน
<laughs> ระแวดระวัง
ระมัดระวังหรือไม่ก็ มองโลกในแง่ร้ายเผื่อไว้นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าคนมันต้องระวังตัวเพราะว่าเงินมันไม่ได้มาประจำว่าสิ้นเดือนเข้าสิ้นเดือนเข้าอย่างเงี้ยนะครับท่านไหนอยากเป็น
โอ้มากๆ
FREELANCE ผมเข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้ไม่อยากจะทำงานประจำเงินอยากจะเป็น FREELANCE กันเนี่ยก็ต้องมองทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่เป็นความเสี่ยงของมันด้วยนะครับว่าธรรมชาติของอาชีพเนี่ยมันเป็นแบบนี้รายได้มันเป็นแบบนี้ก็จะได้ต้องระมัดระวังมีคุณอนุรักษ์นะครับเป็น FC พี่อ้ำนะจากชุมพรนะครับทักทายพี่อ้ำมาด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
FC คุณหนอม FC คุณหนอมอย่ายอมนะครับทักทายมาบ้างนะครับหรือว่าวันนี้ผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น FREELANCE นะครับเราขายของกันตามสะดวกตามช่องแชทเลยนะครับท่านทำอะไรอยากจะชวนเพื่อนมาใช้บริการอะไรก็ตามสะดวกเปิดร้านขายของกันเต็มที่นะครับแล้วก็อย่าลืมฟังรายละเอียดเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีคำถามมาร่วมสนุกกันด้วยผมจะเล่นทุกๆครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันนะครับ คุยกับพี่สะสมอีกสักนิดนึงเนี่ยนะครับมีมุมที่ผมอยากรู้มากเลยคือเวลาคนยังไม่รู้ว่าปีนี้จะมีรายได้เท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะพอคำนวณคร่าวๆได้ก็ตามเนี่ย
ครับ
การลงทุนแบบรายเดือนเนี่ยพวก DCA เนี่ยมันทำได้ไหมอันนี้ขอข้ามไปเรื่องนี้นิดนึงก็แล้วกัน
โอ้ครับอันนี้ต้องบอกว่า แนะนำอย่างยิ่งนะครับครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ นอกจากเครื่องมือที่เป็นรูปของเมียเก็บนะครับ <laughs> ไม่ใช่เมียเก็บให้ภรรยาเก็บนะ
อ่า
<laughs> พูดคำนี้อันตรายนะครับ
ครับ
ผมว่าให้พวกเครื่องมือทางการเงินเนี่ยช่วยทำงานนะครับพวก DCA เนี่ยมันเป็นหลักการคือการออมเงินนะครับในรูปแบบการลงทุนนะครับด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันทุกๆเดือน
อืม ครับ
นะครับเราอาจจะแบบแบ่งเงินส่วนหนึ่งของเงินออมเราก็ได้นะครับมาแบ่ง
อืม
มาลงทุนนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีออมหุ้นเดือนละ 1,000 หรือ 2,000 หรือออมกองทุนเดือนละ
ครับ
1,000 2,000 อะไรเงี้ยนะครับครับซึ่ง
อ่า
ข้อดีคือนะครับในจังหวะที่ ระดับราคาสูงเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับ 1,000 บาทนะครับที่ราคาที่มันสูงเนี่ยนะครับเราจะได้จำนวนหน่วยหรือจำนวนหุ้นเนี่ยที่น้อยๆหน่อยนะครับ
อืม
ครับแต่ถ้าเกิดพอเดือนถัดไปปรากฏว่าหุ้นตัวนี้มันตกลงนะครับ
อืม
เงินเท่ากัน 1,000เนี่ยมันจะได้จำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับนั่นแปลว่าในระดับราคาที่สูงเนี่ยเราจะได้จำนวนหุ้นน้อยราคาต่ำๆเราจะได้หุ้นที่เยอะ
อืม
โดยเฉลี่ยเนี่ยมันทำให้ ราคาเฉลี่ยต้นทุนของเราเนี่ยต่ำกว่าราคาตลาดในระยะยาว
ครับ
นะครับก็สร้างโอกาสในการทำกำไรได้สูงขึ้นนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางฟิลิปเราเองนะครับก็มีบริการนะครับในส่วนที่เป็นทั้งโครงการออมหุ้นแล้วก็โครงการที่เป็นออมกองทุนนะครับ
อืม
ตามวัตถุประสงค์การเงินการลงทุนของเรานะครับว่า
ครับ
ต้องการลงทุนระยะยาวแค่ไหนนะครับท่านใดที่รับความเสี่ยงไม่ได้มากแต่อยากแบ่งเงินออมนะก็อาจจะเป็นพวกกองทุนรวมก็ได้นะครับออม
อืม
DCA ในกองทุนรวมก็จะมีกองทุนที่มีความเสี่ยงไม่สูงมากหรือความเสี่ยงต่ำเนี่ยให้เลือกการลงทุนนะครับ
ครับ ครับ อืม ที่ถามไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมเคยคุยกับหลายคนที่เป็น FREELANCE เนี่ยบางคนผมก็ไม่รู้ว่าเป็นข้ออ้างหรือเป็นอะไรนะเขาบอกว่าเฮ้ยปีนี้รายได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยแล้วฉันจะไป
ครับ
DCA ทุกเดือนทุกเดือนได้ไงมันอาจจะซื้อเยอะเกินไปอะไรยังไงหรือเปล่าเราแนะนำยังไงบ้าง
ครับ อย่างนี้ครับคือถ้าเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเขาอาจจะเป็นการออมในส่วนที่เป็นพวก RMF นะอันนี้
อ่า
นะครับอาจเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นคนที่ทำงาน FREELANCE และออมที่เป็น DCA ใน RMF เนี่ยอาจจะยากนิดนึงคำนวณยากเพราะว่าไม่รู้ว่า
ครับ อืม
ครึ่งปีหลังรายได้ฉันจะ
อ่าใช่
เท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ผมหมายถึงกองทุนลดหย่อนภาษีอ่ะขออภัยเมื่อกี้อาจจะอธิบายไม่ละเอียด
ครับ
SSF IMF เนี่ยเขาไม่รู้จะวางแผนเรื่องของภาษียังไง
ครับจริงๆอย่างนี้ครับถ้าอยากจะออม RMF หรือ SFF เนี่ยนะครับเป็นกองที่เอาไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ย
ครับ
เราอาจจะประมาณการจากค่าเฉลี่ยปีที่แล้วที่ผ่านๆมาก็ได้นะครับว่ารายได้เราประมาณเท่าไหร่เราซื้อได้สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมีแชร์เดี๋ยวแชร์สไลด์ว่า
อืม อืม
ตัวเงื่อนไขของกองทุนที่เป็น RMF แล้วก็ SFF เนี่ย
อ๋อโอเค
นะครับมันซื้อได้เท่าไหร่บ้างนะครับและเราก็รู้ว่าแล้วว่าเรามีเงื่อนไขที่จะซื้อได้สูงสุดเท่าไหร่หรือโควต้าอะไรที่เราซื้อเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราอาจจะซื้อประมาณ
เดี๋ยวมีนะ อืม ครับ อืม
ค่าเฉลี่ยขั้นต่ำไว้ก่อนก็ได้
อ่า
ที่เป็นการออม DCA ไปเลยนะครับ
โอเค แล้วพอเห็นตัวเลขรายได้ประจำปีเหลือเท่าไหร่เหลือโควต้าเท่าไหร่ที่เราอยากซื้อค่อยไปซื้อเป็นก้อนแบบนั้น
ค่อยไปซื้อเพิ่ม ผมว่าประมาณช่วงประมาณ
อ่าโอเค
กันยาตุลาเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าผ่านมา 10เดือน 11เดือนเนี่ย
พอรู้ละพอรู้ละ อืม
นะครับ10เดือนเนี่ยรายได้เราประมาณเท่าไหร่เพื่อเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วและไอ้ที่เราออมมา
อืม
DCA ออม RMF หรือ SFF เนี่ยนะครับทุกๆเดือนเนี่ยมันเพียงพอไหมเหลืออีกเท่าไหร่ที่จะซื้อถ้าเราอยากจะซื้อให้แบบให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
อ่า โอเค
ครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
ได้งั้นเดี๋ยวผมขอคั่นนิดนึงด้วยการมาร่วม สนุกถามคำถามแจกรางวัลกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปวันนี้เรามีรางวัลเป็น Central Gift Voucher 200 บาทนะครับ คำถามแรกเนี่ยนะครับเราจะแจก3รางวัลด้วยกันทุกท่านร่วมสนุกได้ด้วยการพิมพ์คำตอบเนี่ยนะครับมาในช่องแชทนะครับท่านที่ตอบถูกนะครับทีมงานเราจะคัดเลือกแล้วก็ทักไปหาท่านนะครับเพื่อจะจัดส่งรางวัลกันต่อไปคำถามแรกผมขอเอาใจคนที่มาเร็วหน่อยนึงแล้วกันคนที่ฟังอยู่นะตอนนี้บางส่วนอาจจะเพิ่งเข้ามาบางส่วนอาจจะมาตั้งแต่แรกนะครับใครมาเร็วเราให้สิทธิประโยชน์ครับเพราะว่า คำตอบของคำถามนี้ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นรายการเลย ปีนี้นะครับ ทาง Phillip เองทำธุรกิจในประเทศไทยมายาวนาน ปีนี้ครบรอบกี่ปีพิมพ์มาในช่องแชทนะครับ คนที่ตอบถูกนะครับ ก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ โอเค มีคนพิมพ์มาบ้างแล้วนะครับ
โอ้มีคนตอบถูกเต็มเลย
ล
โหเร็วเลย
อกกันบ้านเพื่อนก็ได้ตามสบายนะครับ
ครับผม
ผมบอกแล้วใครมาเร็วเราต้องให้ประโยชน์ให้สิทธิพิเศษกับท่านนั้นไปบ้างนะครับโอเคได้ครับ เดี๋ยวให้ทีมงานคัดเลือกแล้วก็ทักไปหาท่านนะครับ เพื่อจัดส่งของรางวัลกันต่อไปเอาละครับ กลับมาที่ประเด็นของเรา ผมอยากจะ คุยเรื่องของการวางแผนการเงินการออมการลงทุนกันบ้างถามพี่หนอมบ้างก็ได้ในฐานะที่เป็น FREELANCE อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีด้วย ทุกวันนี้
อืม
ในความเป็น FREELANCE เนี่ยเราลงทุนอะไรยังไงอยู่บ้าง แล้ววางแผนจัดการมันยังไงบ้างพี่หนอมเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆก็หลักการลงทุนไม่ว่าจะอาชีพไหนผมว่าคล้ายกันเนาะก็คือกำหนดตามเป้าหมายการเงินครับเป้าหมายการเงินคนทั่วไปมีอะไรบ้างอ่ะถ้าหนีไม่พ้นอ่ะอย่างตัวผมเองผมก็เกษียณเก็บเงินก้อนเพื่อลูกอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เก็บเงินไว้ใช้จ่ายต่างๆในตามแต่ละเป้าหมายแต่เป้าหลักๆที่ผมใช้อ่ะแน่นอนก็เกษียณกับเก็บเงินให้ลูก
ครับ อืม ครับ
อันนี้จะเป็นเป้าหลักซึ่งพอมันเป็นเป้าหลักผมเล่าต่อเลยก็คือในมุมผมผมก็จะอ้าวมองว่าเป้าหลักจะเก็บยังไงให้ง่าย
อืม ครับ
ก็เอาตัวที่มันลดหย่อนภาษีได้ก่อนเพราะ
อืม
ต้องบอกตรงๆว่าเป็น FREELANCE มันเสียภาษีเยอะ
ครับ
เนื่องจากกฎหมายเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่า FREELANCE เนี่ยมันถือเป็นเงินได้ประเภทที่2ตามกฎหมายซึ่งถ้าเกิดใครเคยยื่นภาษีจะนึกออกว่าพอมันเป็นเงินได้ประเภทที่2หักค่าใช้จ่ายได้แค่100,000
อืม
ดังนั้นค่าลดหย่อนคุณต้องเยอะเพื่อที่คุณจะลดเงินได้สุทธิและเสียภาษีน้อยลง
เนาะ อืม ครับ
ผมก็เลยจะเอาตัวลดหย่อนมากางดูกับเป้าหมายมา match กัน match ง่ายๆเกษียณก็ไป RMF ครับ ถ้าเก็บเงินให้ลูกถ้ามันเป็นอยู่ในช่วง10ปีเก็บได้ก็ SSF ถ้า
ครับ
เป็นเงินก้อนที่จะเก็บนานกว่านั้นได้ก็อาจจะเป็น RMF ก็เอา2พอร์ตนี้ให้เต็มก่อน
อืม
เต็มเสร็จแล้วนี่คือเป้าหมายใช่ไหมครับอีกเรื่องนึงเป้าหมายนึงที่ต้องระวังแน่นอน FREELANCE เนี่ยอันนี้พูดเลยว่าต้องระวังมากๆก็คือเรื่องของความเสี่ยง การเป็น FREELANCE มันมีตั้งแต่ประกันสุขภาพ
อ่า
ต้องทำ ประกันชีวิตง่ายๆเลยเสาผมเป็นกำลังหลักของบ้านเลยคือถ้าเป็นอะไรไป
ครับ
เงินน่าจะเงินรายได้สูญเสียไปผมสูญเสียรายได้ไปที่บ้านน่าจะลำบากก็ต้องเตรียมประกันชีวิตไว้
ครับ อืม
เพื่อให้มันมีความคุ้มครองก็เติมพวกนี้ด้วยเครื่องมือลดหย่อนภาษีแต่เน้นแบบนี้ว่า
ครับ
ไม่ได้เติมด้วยเครื่องมือลดหย่อนภาษีแล้วพอเช่นประกันสุขภาพผมก็ไม่ได้ 25,000
อ๋อโอเค
เข้าใจใช่ไหม ผมก็จะไม่ได้แบบว่าเอ้ยงั้นลดหย่อนได้ 25,000 เอา 25,000 ประกันชีวิตผมก็อาจจะไม่ได้ 75,000 เพื่อให้มันแมทแล้วรวมกันไม่เกินแสนอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นคือถ้าเกินก็เกินไปครับ
อืม
แต่ฝั่งกองทุน ผมก็จะใช้เพดานสูงสุดที่กฎหมายให้ ตามที่ผมสามารถลดหย่อนได้ในฝั่ง RMF กับ
ครับ
SSF เลือกเพดานสูงสุดตามที่กฎหมายให้ แล้วส่วนที่เกินผมก็ไปทำพอร์ตน่ารักเรียกพอร์ตน่ารักกันนะแยกต่างหากเป็นกองทุนธรรมดาบ้างอ่ะเป็น
อืม ครับ
ออมหุ้นบ้างอะไรอย่างนี้อ่ะ
โอ
ใช่ห้รืออาจจะมีพอร์ตนึกสนุกอันนี้แบบใช้อย่างเงี้ยของ Phillip มีออมหุ้นใช่ไหมครับผมก็ไปออมหุ้นกับ
ครับ
Phillip อ่ะออมหุ้นเก็บไว้ให้ลูก วัดใจว่าจากวันนี้ถึงลูกอายุ20พ่อเก็บหุ้นให้ตัวหนึ่ง อันนี้ทำเดือนละพันแบบสนุกเลือกหุ้นมาตัวหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
เก็บทุกเดือนเดือนละพันแล้วเดี๋ยววัดใจกันว่าตอนมัน20หุ้นนี้แม่งจะเท่าไหร่
กับกำไรยังกำไรยังกระซิบหน่อยดิ
สุดยอด สุดยอดจริง <chuckles> สุดยอดคุณพ่อ
<laughs>
สนุกสนุกไหมอันนี้ทำเพื่อสนุกแต่ว่าแล้วหุ้นนี้คือผมให้ลูกจิ้มนะคือลูกผมเด็กใช่ป่ะผมก็เปิดมาเนี่ย
อ่าโอเค อ่า
Phillip มันจะมีรายชื่อ ชื่อหุ้นผมก็จิ้มมาตัวหนึ่งลูกจิ้มป้างผมก็เอาตัวนี้แล้ววัดใจกันนี่คือตัวโชคชะตาชีวิตมึงไป
อืมอืม <laughs>
จริง
เออ
ครับผม
เอ้ยเขาสกรีนมาเบื้องต้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่เขาสกรีนมาแล้วไม่กลัวผมคิดว่ามันโอเคประมาณนึง
สุดท้ายเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตัวไหนมันจะขึ้นเยอะกว่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสกรีนมาเบื้องต้นแล้วมันเป็นพื้นฐานดีหมดก็ให้เขาเลือกไป
ใช่ใช่ ใช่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 เน้นสนุกครับอะไรแบบนี้แล้วก็
เขา แบบนั้นนะ
ผมชอบวิธีการนี้มากเลยครับ
เออเออ
วัดใจ
<laughs>
สนุกดีแล้วก็อีกอันนึงที่
แต่แปลว่า ต่อ
ขอโทษครับอีกหนึ่งที่บอกไว้เผื่อใครจะใช้บริการ Phillip มันจะมีพวกเก็บกองทุนสะสมรายเดือนครับที่ไม่ใช่ลดหย่อนภาษีได้ด้วยถูกไหม
ครับ
อันเนี้ย FundSuperMart เนี่ยก็ตั้งผมตั้งไปเลยมันจะมีค่าเรียนลูกช่วง
ใช่ครับ
มัธยมซึ่ง
เออ
กองทุนลดหย่อนภาษีไม่ตอบโจทย์
ครับ
เพราะ SSF อีก10ปีเนี่ยลูกน่าจะเลยมัธยมไปแล้วมันจะเป็นปริญญาตรี
อืม อืม
ส่วน RMF เนี่ยมันก็ไปถึงผมเกษียณมันจะมีแกปหนึ่งที่ผมต้องเก็บเงินเพื่อเป็นค่าเรียนลูกผมก็ใช้เนี่ยครับ
ครับ ครับ
ของ Phillip FundSuperMart เก็บทุกเดือนเท่าๆกันจัดพอร์ตแล้วก็เก็บไปอันนี้ก็เพื่อเป้าหมายการเงินครับ
อืม อืม โอเค ครับจริงๆมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นภาษีของ FREELANCE เยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดเป็น session หลักให้ทางคุณหนอมเล่าอีกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันอาจจะเป็นช่วง Q&A เพราะว่าคนน่าจะถามเรื่องประมาณนี้ประเด็นนี้กันเยอะเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ฟังคุณหนอมแล้วก็แบบว่าสัดส่วนของเงินออมที่เอามาลงทุนก็น่าจะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับรายได้เพราะว่า
ครับผม
SSF IMF ถ้าเต็มเพดานจริงๆมัน 20% ของรายได้ใช่ไหมโอ้20กับ20นี่ก็ 40% แล้วนะ แสดงว่ารายได้คุณหนอมเยอะมาก นะ
SSF RMF เต็มที่รวมกันมาไม่เกิน 500,000 อยู่แล้ว ต้องใช้คำนี้ไงคือสุดท้ายมันก็ไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ได้แค่นั้น
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค
ครับผม
อ่ะอันนี้ก็เป็นไอเดียจากคนที่ต้องบริหารจัดการเงินในรูปแบบของ FREELANCE แล้วก็เอามาลงทุนด้วยนะครับมีอะไรอยากถามพี่หนอมก็ส่งคำถามมาเพิ่มเติมได้ถามคุณสะสมบ้าง
ครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำว่าถ้าคน ที่เป็น FREELANCE อยากจะลงทุนเนี่ยควรจะต้องมีไอเดียควรจะต้องคิดอะไรยังไงมีอะไรควรจะต้องเป็นเรื่อง concern หรือว่าอะไรจะเป็นโอกาสของเขาได้บ้าง
ครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องกองทุนเนี่ยผมอยากมีสไลด์แชร์อันหนึงนะครับเป็นสไลด์
เอาเลยครับ
เรื่องเกี่ยวกับพีระมิดนะครับ เรื่องของการ วางแผนนะครับ เรื่องของการเงินเรานะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นพีระมิดที่ผมคิดว่าให้เห็นภาพง่ายๆนะครับคร่าวๆนะครับ อย่างเช่น เวลาเราได้ income เข้ามานะครับ เราอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรหรือค่าใช้จ่ายที่เป็นคงที่นะครับ
ครับ อืม
เราอาจจะต้องการส่วนหนึ่งไว้ที่เป็น tax แน่นอนเมื่อกี้ที่เราคุยกันกับพี่หนอไปแล้วนะครับครับ income ที่เดียวมานะครับเราไปทำอะไรบ้างนะครับ เราหนึ่งอาจจะต้องเสริมเรื่องของ สภาพคล่องนะครับ 3-6 เดือนนะครับ เราอาจจะต้องเผื่อเรื่องของ ความเสี่ยงนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่พี่หนอมยกตัวอย่างมาว่า เรื่องของประกันสุขภาพไหมประกันชีวิตไหมนะครับ แล้วก็ค่อยไปคิดเรื่องการลงทุนนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยระดับความสำคัญเนี่ยเราอาจจะต้องดูเรื่องความเสี่ยงก่อนนะครับว่า
ครับ
เรามีเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินเพียงพอไหมนะครับ หรืออาจจะต้องมากกว่าคนที่ทำงานเป็นรายได้ประจำด้วยซ้ำนะครับ
อืม
สองคือความเสี่ยงเรื่องอุบัติเหตุ หรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันสุขภาพอะไรต่างๆนะครับแล้วรีบดูเรื่องการลงทุนเนี่ยผมชอบไอเดียพี่หนอมเมื่อกี้มากเลยที่แบบแบ่งเงิน
ครับ
ส่วนหนึ่งเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆซึ่งผมเห็นบางคนทำแต่บางคนก็ไม่ได้ทำนะครับ แยกไปเลยว่าวัตถุประสงค์เงินก้อนนี้เพื่ออะไรเพื่อการศึกษาบท เงินก้อนนี้เพื่อการท่องเที่ยว
อืม
อาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าอยากไปเที่ยวยุโรปเนี่ยแต่ยังไม่ได้เก็บเงินเลยบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราบินไปเที่ยวยุโรปได้ไหมไม่มีเงินอาจจะต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ
ครับ
เราอาจจะ อยากได้บ้านหลังใหม่ไหมนะครับอาจจะเป็นแผนที่แบบระยะกลางๆหน่อย 3-5 ปีนะครับ หรือ ทุกคนเลยที่ควรจะต้องวางแผนเลยคือเรื่องของการเกษียณอายุนะครับ ก็เราจะใช้ชีวิตยังไง อาจจะต้องมานั่งคิดว่าตอนเราแก่แล้วเนี่ย เราจะอยู่อย่างสบายหรือตาม อัตภาพนะครับพวกนี้เนี่ยวันเราในวันนี้เราสามารถเป็นคนกำหนดชีวิตที่ดีในอนาคตของเราได้นะครับแต่เราต้องวางแผนนะครับ
ครับ อืม
หรือเหนือกว่านั้นเราจะเตรียมเงินไว้ให้เป็นเงินมรดกสำหรับคุณลูกไหมประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วเหลือเราค่อยมาดูว่าจริงๆแล้วเราเวลาเราจะลงทุนเนี่ยเราจะลงทุนยังไงนะครับ ผมมีอันนี้เป็นชาร์ตที่ เป็นสไลด์ที่เป็นยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า น้องๆจบใหม่เลย อยากทำงาน FREELANCE มากผมว่า ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยคนส่วนมากไม่ชอบงานประจำเลือกอยากทำเป็น FREELANCE นะครับสมมติว่าตั้งแต่อายุ 25 แล้วกันนะครับ ไปจับงาน FREELANCE ที่ ในตัวอย่างนี้อาจจะนั่นหน่อยนะก็คือเก็บเงินนะครับ ต่อเดือนเนี่ยเดือนประมาณสัก10,000นะครับปีหนึ่งก็ประมาณสัก120,000กว่าต่อปีนะครับเป็น123,000ในตัวอย่างนะครับปีเดือนหนึ่งประมาณ10,000กับ250
ครับ
บาทนะครับ เราเริ่มเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่า concept หนึ่งก็คือว่าถ้าเราเก็บไว้ในออมทรัพย์เนี่ยพอถึงอายุ40นะครับเราจะมีเงินประมาณ 1,800,000 1,845,000นะประมาณนี้นะครับแล้ว
ครับ
สมมุติว่า ตอนอายุ40แล้วเนี่ยคนที่ทำงาน FREELANCE ในบางอาชีพนะครับความสามารถในการหารายได้เราอาจจะ ไม่ได้เท่าเดิมยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นพวก
อืม
beauty blogger ผมอาจจะเป็นช่างถ่ายภาพหรืออะไรต่างๆที่แบบความสามารถในการที่เราทำงานเนี่ยมันไม่ได้ไม่เท่าเดิมแหละนะครับ
ครับ อ่า อ่า
วันนั้นเราหยุดไม่ทำงานแล้ว
ครับ
นะครับ เรามีเงิน1.8 ล้านถามว่าอยู่ได้อีกกี่เดือนนะครับอยู่ได้แค่ประมาณ154 เดือนประมาณนี้นะครับเงินหมดแล้ว
แล้วต้องตายไปเลยหรือยังไงหรือมันก็แล้วจะไม่มีตังค์แล้ว
โชคดีถ้าเราตายนะครับโชคดีที่เราตายแต่ถ้าโชคร้ายคือ
โอเค ถ้าไม่ตายนี่เดือดร้อนต่ออีกโอเค
เรายังไม่ตายแล้วเงินดันหมดก่อน
อืม
ประมาณ
โอเค
นะครับผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น concept คือว่าเราช่วงที่เราอายุประมาณ25ถึงประมาณ40เนี่ยเราสามารถทำงานได้เต็มที่
ครับ ครับ
เรามีพลังเราเป็นวัยหนุ่มสาวทำงานได้เต็มที่นะครับ ช่วงนี้เราทำงานไปก่อนนะครับแล้วพอถึงอายุ40ไปแล้วเนี่ยหรือ5บางคนอาจจะ50หรือบางคน55นะครับ
ฮะ
เราต้องให้คนคนหนึ่งช่วยทำงานแทนเรา ก็คือเงินเรานั่นแหละนะครับเป็น concept ให้เงินทำงานนะครับถ้าในตัวอย่างนี้นะครับด้านล่างนะ
ใครครับ อืม
band ล่างเนี่ยนะครับ อายุ25เก็บเงินเดือนละประมาณ 10,250 บาทนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณ 123,000 เนี่ยนะครับแต่ว่าคนเนี้ยหา return เอาไปลงทุนนะครับไปลงทุนแล้วหา return ได้ประมาณ 6% ซึ่ง ผมว่า 6% เนี่ยถ้าเราไปลงทุนนะครับถ้าเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้กลางๆนะครับไม่ได้ต้องสูงจนเกินไปเนี่ยผมว่ามัน reasonable ไม่ได้ยากจนเกินไป
ครับ ครับ
6% จัดพอร์ตการลงทุนนู่นนี่นั่นสุดจริงๆแล้วผมว่า 6-8% เนี่ยมันแบบเป็นไปได้อย่างไม่ยากจนเกินไปนะครับโดยเฉลี่ยในระยะยาวนะครับและเซอายุ40เนี่ยเขาจะมีเงินอยู่ประมาณ2
อืม
ล้าน 8ประมาณ2 ล้าน 8 จะเห็นได้เลยชัดเลยว่าเทียบกับคนแรกที่อยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
ระหว่างไม่ได้ลงทุนนะครับ อันนั้นมีประมาณ1.8 ล้านอันนี้ประมาณ2 ล้าน 8นะครับ
ฮะ
สมมุติยกตัวอย่างเนี่ยคนคนนี้นะครับ งานน้อยลงนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงลงทุนต่อนะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่อาจจะให้ return มาสัก 4%
ครับ
นะครับลดความเสี่ยงลงอายุเยอะขึ้นลดความเสี่ยงลงนะครับ
อืม
หา return ได้ประมาณ 4% เนี่ยนะครับแล้วก็ทยอยใช้เงินไปเรื่อยๆนะครับจะมีเงินใช้เนี่ยประมาณเดือนละประมาณ 12,000ถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับแต่ผมคิดว่าเงินตรงนี้มันเป็น
ครับ
cushion ที่เอาไว้ช่วยเวลาเราอาจจะยังคงมีงานอยู่นั่นแหละแต่ว่า
อืมอืม ครับ
งานเราอาจจะไม่ได้แบบโอ้ฟู่ฟ้าเหมือนตอนที่เราสมัยหนุ่มๆนะครับแต่ยังมี cushion มาช่วยในส่วนนี้นะครับเราจะอยู่ได้ถึงประมาณ 80ประมาณนี้นะครับ
ครับ อืม
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอันนี้เป็นสมมติยกตัวอย่างนะครับแบบคร่าวๆซึ่ง จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์แต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากให้เราลองช่วยแบบวางแผนการเงินซิต้องออมเท่าไหร่อยากได้ ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับได้ให้ถึงเป้าหมายเนี่ยนะครับอยากเกษียณอายุเร็วแค่ไหนนะครับลองมาคุยกับเราได้นะครับเรามีผู้แนะนำการลงทุนนะครับ
ครับ อืม
วางแผนทางการเงินได้ให้กับท่านได้ว่า
อ่า
ท่านจะเก็บออมยังไงเก็บเดือนละเท่าไหร่
ครับ ครับ
เงินออมเนี้ยจะไปลงทุนในส่วนไหนได้บ้างนะครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าข้อแตกต่างระหว่างคนทั่วไปในส่วนที่เป็นสาย
โอเค
FREELANCE นะคือเงินลงทุนของเราเนี่ยควรจะแบ่งส่วนหนึ่งที่รับความเสี่ยงได้กับส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยเสี่ยง
ครับ
เพราะว่า ผมว่าน้องผมคนนั้นเนี่ยนะครับถ้าเมียเขาเนี่ยไปลงทุนในอะไรที่มันเสี่ยงมากยกตัวอย่างเช่น
อืม
ไปซื้อบิตคอยน์ไปซื้อ
ครับ
กองที่เป็นสิกองหุ้นต่างประเทศอ่ะนะครับถึงแม้ว่ามันอาจ
ครับ
จะถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละแต่ว่าวันที่เกิดวิกฤตเงินงานเราก็น้อยลงนะครับเวลาเกิดวิกฤตแน่นอนหุ้นในตลาดมันก็ลงทั่วโลกเหมือนกันนะครับเราอาจจะต้องไปขายในราคาที่
อืม อืมครับ
ขาดทุนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรต้องแบ่งจัดสรรการลงทุนออกมาในส่วนที่แบบทั้งเสี่ยงบ้างแล้วก็ไม่เสี่ยงหรือเสี่ยงต่ำมากๆนะครับ
อ๋อ โอเค อ่า อ่าโอเคเพราะฉะนั้นผมจับไอเดียนี้ก็คืออย่าเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ราคามันผันผวนเพราะเราไม่รู้ว่าเราจำเป็นต้องใช้เงิน มากเมื่อไหร่หรือว่าสมมติไม่สบายต้องใช้เงินก้อนใหญ่เงี้ยเราอาจจะต้องถูกบังคับให้ขายหุ้นในจังหวะที่ตลาดมันไม่ดีหรือในทางกลับกันเราก็อาจจะต้องเก็บสินทรัพย์ในสิ่งที่มันพอมีสภาพคล่องพอจะเปลี่ยนเงินเป็นเงินได้อย่างบางคนไปซื้อที่ดินแล้วพอต้องใช้เงินที่ดินมันก็ไม่ได้ขายได้เร็วแบบสภาพคล่องอาจจะ
เมื่อไหร่ใช่ ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับใช่ครับ
ต้องนึกถึงด้วยเหมือนกัน
ครับก็เป็นหลักการกระจายความเสี่ยงแต่อาจจะต้องเผื่อ
นะครับ
ความไม่แน่นอนไว้สูงนิดนึงกว่าคนทั่วๆไปนะครับเพราะว่าทั้งรายได้เราก็ไม่แน่นอนนะครับทั้ง
อืมอืม ครับ อ่า
ไม่รู้ว่าจะเกิดวิกฤตเมื่อไหร่นะครับ
ฟังแล้วเศร้าไงไม่รู้นะครับอ่ะก่อนให้คุณสะสมเล่าเรื่องการลงทุนเดี๋ยวผมถามพี่หนอมบ้างนะครับมีประสบการณ์มาแชร์ไหมครับว่าเอ๊ะเราเคยคิดไหมว่า อย่างที่พี่สะสมบอกนั่นก็น่าสนใจนะว่าเออวันหนึ่งอาจจะไม่มีคนจ้างเราแล้วก็ได้นะอาชีพนี้มันอาจจะอายุสั้นกว่าพนักงานประจำที่ทำได้ถึง55 60นะ
ครับ คิดทุกวัน
<laughs>
<laughs> เฮ้ยจริงๆที่ผมว่า FREELANCE เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องคิดว่า รายได้ทุกวันเนี่ยมันมีความเสี่ยงแค่ไหนอย่างที่บอกเนอะมันเกิดจากพื้นฐานความระแวดระวัง
ครับ
คือมันต้องคิดว่าเอ้ยรายได้มันไม่อยู่กับเราตลอดหรอก
อืม
ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราทำไงมันก็มี2โจทย์ครับคือ1ทำไงให้รายได้อยู่กับเราตลอดคืออยู่กับเรานานขึ้นแล้วกันก็คือความเชี่ยวชาญความสามารถก็คงต้องพัฒนาไป
ครับ อืม อืม
อีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะต้องมองหาอาชีพสำรองอยู่เสมอผมว่ายุคนี้มันปรับตัว
ครับ
คือมันไม่สามารถเป็น FREELANCE ไปได้จนถึง ถึงเรานึกออกไหมคือผมคงไม่เป็น
ห้าหกสิบอะไรเงี้ย
คือผม
เออ
ก็คงแบบอันนี้
ผมอายุ 50ก็คงไม่มีใครจ้างผมแล้วเนี่ยใช่ไหม
คุณอายุ50คุณอาจจะยังมีแต่ว่างานที่คุณทำมันก็จะเป็นงานอีกแบบนึงนึกออกใช่ไหมคุณก็จะเป็นพิธีกรได้สมมติคุณเป็นพิธีกรงานคุณก็จะเป็นงานลักษณะหนึ่งที่คุณต้องโฟกัสนึกออกอย่างผมก็แม่งก็คง45ผมก็เป็นพี่หนอมไม่ได้แล้วนึกออกไหม
อ่า อ่าโอเค โอเค
ผม 45 50ผมก็ต้องไปเริ่มเป็นน้าหนอมลุงหนอมผมก็ต้องมีความ
อืม เพราะ
position ตัวเองอีกแบบนึง
เออ
ดังนั้นมันเราไม่สามารถจะอยู่แบบนี้ได้ตลอด สิ่งที่ผมคิดคือถ้าเราไม่เก่งขึ้นชำนาญขึ้นเราก็ต้องพยายามขยับขยายให้มากขึ้นอันนี้ในมุมรายได้
อืม ครับ อืม
กลับกันที่เมื่อกี้ คุณอ้ำบอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องให้เงินทำงานด้วยต้องวางแผนเรื่องการจัดการเงินไอ้วางแผนพวกนี้คิดไว้เลยว่า
ครับ ครับ
หนึ่งคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เราต้องใช้เงินมันต้องพร้อมใช้ผมในส่วนตัวผมรู้สึกว่าอันนี้นอกกรอบแต่ว่า FREELANCE ผมคิดว่าไม่กล้าเสี่ยงเยอะเหมือนตอนที่มีรายได้แน่นอนนะ
ครับ
หมายถึง
อืม
การลงทุนด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยการงานที่มันไม่มั่นคงผมจะไม่ค่อยกล้าลงทุนในทรัพย์สินเสี่ยงมาก
อืม ครับ
อย่างนั้นอย่างที่เมื่อกี้บอกถ้าผมหุ้นต่างประเทศเยอะๆเนี่ยโอเคมันอาจจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูง
อืม
แต่ มันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้
อืม
อาจจะต้องมองขอบเขตที่ไม่ใช่อายุคือปกติการลงทุนมันจะบอกว่าถ้าอายุน้อยเสี่ยงได้มากใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือมันคือพื้นฐานครับแต่
อืม
FREELANCE เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้เสี่ยงได้มากขนาดนั้น
ครับ
เช่นคุณต้องมีเรื่องใช้เงินฉุกเฉิน ถ้าพอร์ตคุณเสี่ยง สมมติคุณลงคริปโตเงี้ยอันนี้ไม่ได้ว่าคริปโตนะฮะแต่ถ้าสมมติคุณลงคริปโตแล้วคุณต้องใช้เงินฉุกเฉินน่ะแล้วคุณแม่งแบบทุ่มคริปโตไปหมดเลยวันนี้คุณฉุกเฉินเลย
ครับ อืมอืม อ่าฮะ เออ
คือชีวิตคุณต้องฉุกเฉินแน่นอน นึกออกใช่ไหมฮะมันเลยต้องแบบพยายามบริหารจัดการเงินในความระแวดระวังด้วยก็สองมุมมุมรายได้ด้วยมุมการลงทุนด้วย
อืม ครับ ครับ